สวัสดีค่ะ วันนี้ PangTon Healthy and Beauty มาพูดถึงประโยชน์ของผงผักเคลนะคะ หรือคะน้าใบหยักนั่นเอง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเขามีประโยชน์มากมาย มีไฟเบอร์สูงนะคะ ลดความเสี่ยงของเบาหวานประเภทที่สอง นะคะ ช่วยลดความดันไขมันในเลือด โดยเฉพาะไขมัน แอล ดี แอล นะคะ มีสารกลุ่มลูทีน ซีเซนทีน ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันโรคมะเร็ง เพราะว่ามีสาร ต่อต้านอนุมูลอิสระคือวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนค่ะ มีคลอโรฟิลล์ที่สูง ช่วยดักจับสารก่อมะเร็ง ที่สารที่ชื่อว่าเอมีนเฮเทโรไซคลิกนะคะ ช่วยส่งเสริมเรื่องสุขภาพหัวใจ เพราะว่ามีพวกโพแทสเซียมที่สูงนะคะ ก็คือเขาจะช่วยลดความดันโลหิตในเลือดได้นะคะเพื่อนๆ คือเขามีประโยชน์ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ถือเป็น Queen of Green นะคะ ก็คือราชินีแห่งผักสีเขียวทั้งมวลค่ะ เพื่อนๆ ถ้ากลุ่มรักสุขภาพเนี่ยต้องรู้เลยนะคะ ประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ เขาเป็นพืชตระกูลเดียวกับกะหล่ำปีหรือกะหล่ำดอก และพวกบรอกโคลีนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย มีประโยชน์ต่อลำไส้ด้วยนะคะ คือไปเพิ่มตัวแบคทีเรียที่ดีที่เขาเรียกว่าโปรไบโอติกนะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย และนอกจากนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของการลดมะเร็งลำไส้นะคะ การรับประทานก็ง่ายมากเลยค่ะ สามารถที่จะเอามาชงดื่มแบบนี้ได้เลย ใส่ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หรืออาจจะเอาไปใส่ในสลัด เอาไปใส่ใน น้ำผลไม้ปั่นสมูทตี้ หรือว่าเอาไปใส่ในการปรุงอาหารอย่างอื่น แต่ตัวนี้แพลงก์ตอนก็ชงดื่มเพียวๆเลยนะคะเพื่อนๆ กินกับน้ำ ขอให้เป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ ชงดื่มง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆต้องลองหามารับประทานดูนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังช่วยในเรื่องของการบำรุงผม ผิว มีเบต้าแคโรทีน และวิตามิน A โดยเบต้าแคโรทีนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปในรูปของ เป็นแคโรทีนอยด์นะคะ ก็จะได้สังเคราะห์มาเป็นวิตามิน A ตามที่ร่างกายต้องการนะคะ แล้วก็ ไม่ควรรับ รับประทานมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเขาจะส่งผลต่อต่อมไทรอยด์ได้ คนที่เป็นไทรอยด์ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานนะคะ เป็นพืชที่เราเน้นกินผัก ยังไงวันนี้นะคะ แพลงก์ตอนนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ จะหาอาหารที่เป็นซูเปอร์ฟู้ดแบบนี้ ที่ดีแบบนี้มารีวิวกันเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยโควิดกำลังระบาด ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกัน ป้องกัน ใส่แมสเว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็คือหน้าสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตื่นมาแล้วก็มาดื่มน้ำผักผงแคลกันนะคะ วันนี้ก็ฝากขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ